Amarin Baby and Kids Awards สองพันยี่สิบสาม มอบรางวัลแก่สุดยอดแบรนด์เพื่อแม่ลูกปีที่ ห้า ในคอนเซปต์ Grow Up into Future เติบโตไปพร้อมกับอนาคต เฟ้นหาสุดยอดแบรนด์สินค้าและไลฟ์สไตล์ในดวงใจแม่ลูก เพื่อการเลี้ยงดูลูกรัก อย่างมีคุณภาพและสร้างสรรค์ สามารถติดตามภาพบรรยากาศการมอบรางวัลในหมวดต่างๆ และบทความดีๆได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Amarin Baby and Kids ดอท คอม หรือ Facebook Amarin Baby and Kids
ครับงานนี้ก็จัดมาเป็นปีที่ ห้า แล้วครับเอ่อทุกๆปีเนี่ยงาน Amarin Baby and Kids Award ก็มีความเข้มข้นตั้งแต่ขั้นตอนการคัดสรรนะครับ แล้วก็การตัดสินยังไงเนี่ยผมต้องขอบคุณคุณแม่จากทั่วประเทศเนี่ยที่ช่วยกันเอ่อเป็นกรรมการกิตติมศักดิ์เลยนะครับ เราได้รับเอ่อคะแนนโหวตจากคุณแม่ทั่วประเทศกว่า สามหมื่น คนนะครับ เพื่อมาการันตีความน่าเชื่อถือจากคุณแม่ผู้ใช้จริงทั่วประเทศเลยครับ ค่ะ เอ่อแน่นอนครับเราต้องการที่จะเป็นผู้นำนะครับในกลุ่ม community ของคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่นะครับทางด้านคอนเทนต์เนี่ยเรามีคอลัมน์ใหม่ๆเอ่อที่เป็นประโยชน์หลายคอลัมน์มากๆนะครับรวมถึงงานใหญ่ที่สุดของปีเนี่ย Amarin Baby and Kids Fair ของเรานะครับเราก็จะมีการจัดต่อเนื่องเอ่อปิดปลายปีนี้นะครับรวมถึงตลอดปีหน้าแน่นอนครับเอ่อผมต้องขอแสดงความยินดีกับแบรนด์สินค้าแล้วก็บริการคุณภาพนะครับเอ่อพวกท่านเนี่ยเป็นเอ่อแรงขับเคลื่อนนะครับที่สำคัญเลยในวงการเอ่อแม่และเด็กของประเทศไทยนะครับยังไงขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอบคุณที่ตั้งใจพัฒนาสินค้าแล้วก็บริการของพวกท่านเองให้มีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีคุณภาพเป็นประโยชน์กับสังคมครอบครัวยุคใหม่ครับ